บายดีท่านผู้ชม
กับมืออื่นน่ะมีแต่มืออื่นเนาะ ที่มาซื้อเกียนเรา ช่องสามมือนั่น ขายนั่น
โอ้ปิ้งไก่ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อจ้าเด้อ
ปลดหมวกกันเด้อฉันสิตื่นเอา สบายดีท่านผู้ชม
โอ้ย
อันนี้ปิ้งไก่ขายแล้ว
ปลาทู <laughs> เอาสำพอกินนั่นแหละ ปิ้งปลา15,000ปลาเค็งบ่น่ะ เออ ปลาเค็งเลี้ยงบ่หรือว่าอะไร
เลี้ยง
ปลาเค็งพี่น้องเลย
เอาอีกบ่
โอ้ยพอแล้ว
สามปิ้งกะ35ก็ได้ มันโล40
<laughs> ของซื้อของขายต้องต่อกันเป็นธรรมดานะพี่น้องเนาะ
ต่อเพิ่นนิดนึง
ต่อเพิ่นนิดนึงรุดกะเอาบ่รุดละกะยาก็บ่ได้ว่าของซื้อของขายเนาะ <laughs> แม่น เอาสมาเต็มใจซื้อแล้วก็เพิ่นเต็มใจขายเนาะพี่น้อง
อันขอทุ่งซ่อนหน่อยเด้อสาว
จันเกียนกลางปลาแทง <laughs> อย่ามันขาด
จะมันขาด ไก่
แม่น
ว่าสิเดินทางอีกไกล
ไป
สิเดินทางไปใส่นอ
ขอบใจละลาย
น้ำเย็นบ่
เดินทางไปใส่เนาะ
เดี๋ยวว่าจะเอาใส่นี่เลยนะ
เงินทอนบ่เอาแต่ปลา เอาไปเลยไม่ต้องทอน
เอาไปเลยค่ะ
อันนี้อยู่สถานที่บ้านพระธาตุโพนเด้อพี่น้องบ้านโพนเด้อ
กินบ่น้ำเย็น
กินก็กิน
ไปกินน้ำเย็นค่ะ
อันนี้บ่อนค้าขายอยู่บ้านโพนเนาะพี่น้องเนาะ
เงียบอีหลีท่านผู้ชม
เงียบพอมันเป็นวันธรรมดาแถมคนก็ลงไห้ลงหน้าเด้ ใครเจ้าดำไห้ดำหน้าแล้วคนก็บ่ได้ค่อยมาเนาะ ก็เลยเงียบนิดนึง
ต้องบ่มาที่เตือเนาะ เอาอันกาแฟบ่ล่ะ
น้ำมะพร้าวเท่าไหร่เนาะ
น้ำมะพร้าวบ่จอกนึง6,000
เออเอาน้ำมะพร้าวจอกหนึ่ง <laughs>
กาแฟได้แค่ไหน
กาแฟมี
จอก
จอกน้อย7,000แล้วก็ถุงใหญ่12
เอาอันน้อยหั่นแหละ
อืม
7,000แม่น หา เบิ่งเงินกันท่านผู้ชม อ่ะ คือว่าในๆเนาะเฮามาเฮาก็มาอุดหนุนแต่ร้านเพิ่นแหละท่านผู้ชม
อืม
เอาแนวใด เออจ่ายรวมกันโลด
แต่โดนๆเถื่อดอก
แม่
บ่ได้ตลอด
โดนๆเพิ่นเฮาสิได้มาเทื่อหนึ่งอันนี้มาอีหยัง
ใจเด้อมาอุดหนุนเด้อเฮงๆเด้อ
อันนั้น
โดยมาอุดหนุนตลอดเลยอันนี้จะไป
ร้านอะไรมาอุดหนุนใหม่
<laughs>
ซื้ออยู่ร้านค้านั่นอันกว่าหนึ่งอันใดนี่
อันนี้บ่เดียวนี้บ่
เออ
30
โอ้
เครื่องแพง
อืม เขาเอิ้นน้ำแดงหยังก็
แดงเฮโลบอย
เออเฮโนบอย
บำรุงเลือด
เออขอว่าสิซื้อมา มาใส่น้ำเงียบเนาะ มามื้อนี้
แม่นยำให้ยำนาเด้อ คนก็มาอยู่มา
แม่ค้าคือสิบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาดอกเนาะ
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดปีกายนี่ลุก
เออ
เฮ็ดเบิดอัน7 ล้านปลายได้ข้าวน้อยเดียว
อืม
เมื่อยบ่ไหวเงินมีแห่งค่าจ้างแพงวันละแสนแสนสาวอยู่ดิ มัดก้ากับมัดละพันพันปะจะสิเฮ็ดแนวใด
แม่นแม่นแม่น
แสนซาว
บางคนเมื่อ5-6 ล้านยังบ่ได้แล้วน่ะ
อื
เอา
ม
แม่น
บัดคุยอีกเด้บัด
เพื่อกระสอบละพันปลาย
สมมุติเฮาจ้างเนาะวันละแสนแสนเช้าบัดอยู่กินน้ำเฮาเช้า
เออ
อืม
เพลแลงบางคนก็มานอนอยู่กับก็มี ไปสิไหว
เออ
แต่จำค่าลกก้าแล้วก็หมดแล้วล้านปลาย2 ล้าน2 ล้านปลาย
อ๋อ
แม่นนั่นแหละ
ถ้าแม่ว่าเฮาว่านี่เด้ซะ
บ้านก็ต้องดูลกหญ้า
หญ้าหลายเนาะ แม่นความ
ก็เลยอันนั้นอยู่สองคนก็เลยซื้อกินปีนี้
สองปากหนึ่ง
ยาก
แม่นบ่ยากดอกเนาะ
ซื้อกิโลสองปาก
ค้าขายแล้วก็ ซื้อข้าวดำร้านก็เรือได้เขาเจ้าว่าผู้เขาเจ้าซื้อกินหั้นนะ
อันแต่ว่าซองหนึ่งเขาก็กุ้มต้นอยู่ย้อนยังอันสมมุติว่าเขาเอาเขาลงเราลงเรียนแล้วเขาก็ไปซื้อเอาเลยแหละ
ซื้อตอนเดือน 12 น่ะเนาะ
แต่ว่า เขานำบางทีก็กินข้าวหุงเอาน้ำ ซับไปมันก็บ่เปลืองปานใด
อืม อืม
10 ปลายสอบ14
อืม
15สอบก็กุ้มเลย
อืม
อืม สบายสบาย
เด้อ
ไป เอาไปมา
พออยู่
ชิมท่านผู้ชม
อืม
อืมชื่นใจ
อืม
ชื่นใจ
ปะ
ครับ
ขอบใจเฮงๆ
โดย
โดย
เฮงๆคือกัน
ใครก็ต้องการเฮงเฮง
<laughs>
เฮงเฮงปังปัง ทุกคนก็ต้องหมักเฮงเฮงปังป้าน้องหนักที่มันเด็กน้องหอนแท้อันนี้
แดดอะไรอะไรยังวะบ่อยากเปิดหน้ากินเลยเนี่ย
ฮะ
บ่ฮอบ่อยากเปิดหน้ากิน
นี่นะมาเปิดบ่นี่กะกินดูดไปเลย
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านโพนอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้อยู่กลางบ้านเด้อ เพราะว่า โอ้แม่น้องแก้มบุ๋มบอกว่าให้ซื้อสไลด์ไปน้ำได้เฮ้ย
แม่ลืมแล้วมั้ง
สไลด์ล้างถ้วย เพิ่นบอก ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาแม่น้องแก้มบุ๋มพ่อน้องแก้มบุ๋มท่านผู้ชม ไปกับน้องนาดเนาะ ถ้าว่าน้องนาดบอกว่าไกลไกลเลยท่านผู้ชมเลย
เจ้าด้านหน้าด้านหน้าก็ทางใด
โอ้ทงไห้ทงนา น้ำเขาเจ้าบุญบ่อยากเนาะ ตรงแน่
เขาเจ้าใช้ หน่อยละ
ที่ละหน่อยแล้วหน้าเขาเจ้ามันหายง่าย น้ำเพิ่นบ่ได้อึดได้ยาก
คนซิ่วลาย
โอ้ สงสัยแบบเป่งน้ำแบบหน่อยๆเฮ้ยตัวใดดำบ่ได้เป่งน้ำแต่ก็เปื่อยได้หน้าเขาเจ้า
โอ้
บรรยากาศยามทุ่งนาทุ่งนาท่านผู้ชม บ้านสุเพิ่นก็น้ำลาย เมื่อนี้ก็แดดแดด
ต่อไปนี่ก็มีแต่ยังก็หน้าหน้า
โอ้ หน้าทุ่งหน้าทามกับหน้าก็เจ้าหน้าเขา ตอนนี้น้องนาดเพิ่นขับรถท่านผู้ชม เฮาก็เลยรีวิวข้างทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะอันนี้สิไป บ้านภูมิท่านผู้ชมเฮา ออกจาก ธาตุโพนออกจากพระธาตุโพนแล้วก็ไปบ้านภูมิ ภูมิมหาเจดีย์เนาะ
น้ำตาลทอง
นี่
ต้นตาลดูสิดูสิดูสิ บรรยากาศโคตรดีเลย
อยู่แถวนี้ก็สิมีแต่ต้นตาลนะท่านผู้ชมเอ้ย
ถ้าเป็นยามแลงเนาะพี่น้องเด้อยามเช้าน้ำหมอกตกแห้งมากพี่น้องไป แต่ต้นตาลเลยเนาะ
แม่ บรรยากาศดีดีท่านผู้ชม
เอาเคยมาถ่ายรูปกัน
วะ น้องหนาดนะ แค่นี้ก็จะดำหน้าไปเลยเนาะ หน้าเขาเจ้าก็บ่ได้ลายดอกแค่นี้ ละน้อยละน้อย เขาเจ้าเห็ดหน้าก็จ้างมีแต่จ้างมีแต่จ้างแหลกเขาเจ้าว่ามันรู้บางคนก็บ่ได้เห็ดหน้าท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาก็บ่ได้จ้างดอก
เด็กกัน แม่
ต้องมางมหอยซื่อๆมั่ง บ่อนเคี้ยวกับเคี้ยวแล้วเนาะเฮ้ย บ่อนเคี้ยวกับเคี้ยว เดินทางไปเรื่อยๆท่านผู้ชมน้องนาดก็เลี้ยวบังมันทางเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวมันจะข้างทาง
สนีย่านได้ หน้าว่านโอ้ เขาเจ้าเห็นหน้าว่านแล้วก็มีหน้าว่านก็เจ้าว่าหยาลายท่านผู้ชม
อยากเอาขาดไปแทน
บอกเขาแบบฝนตกเขาก็สิได้ดำนาคือกันแหละ เขาก็อยากดำนาพอแห้งแล้วคนอื่นดำจะสิเละออกไปเลยน้องนัด
แต่ดำหน้าใจจะขาด
แม่น
อยากข้าวให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าดุดอก
ข้าวให้มันแล้ว
บ่แม่นว่าดุว่ามันดอกเคยเฮ็ดกูปีก็ฮอดยามดอกก็อยากข้าวเฮ็ดให้มันแล้ว
อันนี้ อันนี้บ้านภูมิ
เพื่อนก็จะมีแต่หลังใหญ่ๆเนาะ
บ้านภูมิก็เจริญดีหรอเนาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่อันนี้ทางแวะไปดอนบ้านดอนตูมท่านผู้ชม
ลองไป
ฮะบ้านหมองไข่บ่ <laughs> สนี่ว่าฟีดบ้านหมองไข่ท่านผู้ชมว้าย หมวกก็จะปลิวเลย
บุญบ้านม่วงไข่นี่โคตรคัก ม่วนหลายพี่น้อง
บ่น้องนัด
ดังฮอดประเทศไทยเลยบุญบั้งไฟน่ะ
บ่
อุ้ย
มันม่วนแห้งแม่นบ่
ม่วน โคตรหลายคนน่ะ
โอ้
โอ้ยรถใหญ่มาแล้วไปไปไป
ท่านผู้ชมกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละนี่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 เลี้ยวมาเฮ้ยบ้านดอนตูมนี่เต็งบ่เคยเห็นจักเถื่อได้นี่นะอันนี้ครั้งแรกและที่เห็นนี่นะ
อันนี้ม่วงไข่ก่อน
อ๋อม่วงไข่เนาะบ้านม่วงไข่ น้องนัด ว่าเรียกบังจับอุ้ย
ไป
เรียกคนจื่อว่าน้องนัดหน้าตาได้ไรท่านผู้ชม
เห็นหน้าเลยบ่
เพราะว่า มันจะตกคุกอีกแล้ว จึงว่าเอาแล้ว
แดดแห้งพี่น้องเลยแล้วปิดค่ะปิดแน่เห็นแต่ตา
เอาแหละท่านผู้ชม ติดตามคลิปต่อไปเด้อ
บ๊ายบาย
สบายดี
บ๊ายบายพี่น้อง